เอาละครับตอนนี้ครับเราเดินทางเข้าสู่พื้นที่จัดงานของสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตแล้วนะครับ ก็จะเห็นลานจอดแล้วก็บรรยากาศของรถที่เข้าออกสนามด้านหน้าในวันเสาร์นะครับ อาจยังไม่คึกคักเท่าไหร่นะวันอาทิตย์น่าจะเป็นไฮไลท์ที่น่าตื่นเต้นกว่านะครับ แต่ว่าที่จะพากันไปดูก่อนวันนี้ก็คือในส่วนของ ลานจัดแสดงด้านหน้านะก่อนที่จะเข้าไปในโซนของสนามแข่งขันนะครับ จะมีลานจัดแสดงด้านหน้านะครับของยามาฮ่านะที่ นำเอารถจักรยานยนต์รุ่นใหม่นะครับ All New Yamaha N-Max นะครับมาจัดแสดงและให้ทุกท่านได้ลองขี่กันที่หน้าสนามช้าง International Circuit อย่างที่เห็นด้านหลังผมนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของการจัดแสดงมีกิจกรรมให้เล่นเกมนะส่วนคนที่ต้องการจะทดลองขับขี่นะครับ มีให้ลองหนำใจแน่นอนทั้งซึ่งทั้งหมดจะอยู่ด้านในซุ้มที่เห็นด้านหลังนะครับ มีอะไรให้แฟนยามาฮ่าได้ร่วมสัมผัสกันบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ ครับที่เห็นนะครับก็จะเป็นโชว์รูมจัดแสดงถาวรนะครับ เป็นตู้กระจกโชว์รถรุ่นใหม่กันเลยทีเดียว และนี่คือรถที่เราขับขี่มาจากกรุงเทพมหานครนะครับ สี่สีสองรุ่นครับของ All New Yamaha N-Max สองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของลานจัดแสดงนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งรถสวยรถแต่ง รถเดิม แล้วก็ถัดไปจะเป็นสนามทดลองขับขี่นะครับ เดี๋ยวเราลอดซุ้มเข้าไปดูในแต่ละจุดกันเลยนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยการ ลงทะเบียนนะครับทางด้านขวานะครับ เต็นท์ทางด้านขวาจะมีเต็นท์ลงทะเบียนนะครับ ให้สแกน คิว อาร์ Code กรอกข้อมูลนะครับ แล้วก็
ถ่ายทอดความสปอร์ตนี้นะคะให้กับจังหวัดบุรีรัมย์เป็นที่แรกนะคะ
มีร่วมเล่นเกมนะครับมีเกมร่วมสนุกด้วย
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะต่อเนื่องไปทั่วประเทศนะคะ
นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูนะครับ
ยังไงทุกคนก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้นะคะผ่านทาง
อันนี้จะเป็นจุดของ จุดลงทะเบียนนะครับ มีน้องๆคอยรับลงทะเบียน แล้วก็ถัดจากลงทะเบียนนะครับ ก็จะมีต่ออีกชุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ ร่วมกิจกรรมนะครับ ถ้าร่วมกิจกรรมได้ครบทั้ง ห้า จุดแล้วเนี่ย ก็จะมารับเสื้อ All New Yamaha N-Max สวยๆ แบบนี้เลย ไปคนละหนึ่งตัว ตัวนี้ต้องบอกว่า limited มาก เพราะว่าเป็น ชุดที่ทำให้สื่อมวลชนใน การทดสอบครั้งแรกที่สนามแก่งกระจานได้สวมใส่กันมาแล้วนะ ก็จะมีเรื่องของการดูแลเรื่องน้ำท่านะครับ และ ตรงนี้เป็นโซนของการประชาสัมพันธ์นะครับ ให้ข้อมูลก่อนขับขี่นะครับ โดยเจ้าหน้าที่ของบริษัทเลยนะครับ สงสัยเรื่องอะไรอยากรู้เรื่องอะไรถามได้หมดนะครับ ถัดมาด้านในนะครับจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี วาย อี ซี วี ที นะ เปิดให้ดูกลไกการทำงานของระบบใหม่ล่าสุด ที่มีอยู่ใน All New Yamaha N-Max เฉพาะตัวรุ่น Techmax นะครับว่าเขามีกลไกในการบังคับ ผู้เล่สายพานอย่างไรนะครับ นี่ผ่าให้ดูเห็นๆนะครับ สงสัยใครรู้มาเลย ตรงนี้มีให้ดูนะครับ เป็น simulate กันนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแท่นสำหรับใช้สาธิตการทำงานนะครับ สาธิตการทำงานของระบบที่มีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าในตัวของโหมดขับขี่นะครับที่อยู่ด้านหน้าโหมดขับขี่ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของอ่าการ shift power ที่อยู่ตรงนิ้วนะครับ อันนี้ก็จะได้มาลองดู ถ้ายังไม่ได้ขี่ก็มาลองซ้อมๆจับๆกับรถคันนี้ดูได้นะครับ ติดเครื่องได้นะครับ ตัวนี้ติดเครื่องแล้วทดลองได้จริงนะครับ แน่นอนเรื่องการขับขี่จะต้องมีความปลอดภัยครับ ทาง Yamaha ได้เตรียมอุปกรณ์ป้องกันนะครับ อุปกรณ์ความปลอดภัยเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อกถุงมือการ์ดศอกการ์ดเข่านะครับ มีเจ้าหน้าที่คอยติดตั้งสวมใส่ให้เรียบร้อยนะ ไม่ต้องกลัวใส่ผิดใส่ถูกนะครับ ใช้เสร็จแล้วก็เอาเอามาคืนก็ด้วยนะ แล้วก็เข้าสู่ในโซนของสนามทดลองขับขี่นะครับ ซึ่ง
ที่เรเวอร์เวนิว
มีรถ
ห้องแอร์เย็นๆนะคะ
All New Yamaha N-Max นะครับ ทั้งรุ่น Standard และก็รุ่น Techmax เนี่ย รอต้อนรับทุกท่านอยู่ณที่นี้นะครับ มีเจ้าหน้าที่คอยดูสภาพรถตลอดเวลานะครับ รับรองว่าทุกคันจะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ มีให้ได้ทดลองขับขี่ในลานทดสอบที่ วางเอาไว้เพื่อที่จะได้ให้ทุกท่านได้เห็นสมรรถนะของรถอย่างเต็มที่ ซึ่งจากข้อมูลนะครับของ ผู้ควบคุมสนามนะก็บอกว่าจะมีการเปิดสนามทดสอบเนี่ยให้ได้ทดลองขับขี่กัน จนถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ วัน race สุดท้ายของการแข่งขันเลยตั้งแต่ สิบโมงจนกระทั่งถึง สองทุ่มนะ ใครสะดวกตอนไหนมาได้เลย แต่กลางวันมันร้อนจะมาขี่ช่วงค่ำๆก็ไม่มีปัญหานะครับ แล้ว ใน กลุ่มของการทดลองขับขี่เนี่ยเวลามาลงทะเบียนแล้วนะครับก็จะได้ขับขี่ในรุ่น Standard ก่อนนะครับ แล้วพอหลังจากขี่ Standard ปุ๊บเนี่ยเขาจะสลับให้ลงมาขี่ Techmax เลยอ่าคือให้รู้กันไปเลยว่า สองรุ่นเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ ลงรุ่นหนึ่งขี่รุ่นหนึ่งเลย ให้รู้ๆไปเลยว่าจะเลือกซื้อรุ่นไหนดี <laughs> นะครับ ไอ้ที่ว่าส่วนต่างราคาเทคโนโลยีที่ต่างเนี่ยมันต่างกันเยอะไหมเวลาขับขี่มาลองของจริงกันเลยดีกว่านะครับ
เดี๋ยวเราจะมา ขับขี่ทดสอบ Yamaha All New N-Max Tech Max ที่สนามทดสอบที่สนามบุรีรัมย์กันนะครับ
เอาละครับ และนี่ก็จะเป็นการสาธิตลายขับขี่นะครับ โดยครูปุ้ยนะครับ ครูปุ้ยธิดารัตน์แย้มรักษานะครับ ก็เป็น instructor นะครับที่ control ในส่วนของสนามทดสอบมาหลายๆ ครั้งนะครับ สนามนี่ก็จะออกแบบให้มีความ ปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับ เป็นการจำกัดความเร็วนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะทดลองทดสอบ ระบบที่ทันสมัยนะครับ วาย อี ซี วี ที ได้ในที่เดียวนะครับ แล้วไอเดียการทดลองของสนามนี้ก็คือ ในกลุ่มที่ลงทะเบียนมาเนี่ยก็จะมีการได้ทดลองขับขี่ในรุ่น Standard ก่อนนะครับ แล้วสลับลงมาขี่ในรุ่น Techmax ทันทีเลยนะครับ ซึ่งอยากจะให้รู้เลยว่าว่ามันต่างกันมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับนี่ครับครบแล้วครับจำนวนหนึ่งรอบของการทดสอบประมาณนี้ครับ นอกจากเเรื่องของการทดลองขับขี่นะครับสำหรับสายแต่งแบบประเภทแบบว่ารถเดิมขี่ไม่ได้นี่มามามาดูไอเดียกันนะครับ All New Yamaha Nmax นะครับมีไอเดียการตกแต่งจากสำนักต่างๆมาตั้งโชว์กันที่นี่ให้ดูกันแบบแทบจะทุกแนวเลยนะครับ มีทุกสีทุกแนวส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของการแน่นอนแหละความสวยต้องมาก่อนนะครับแต่ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนควบด้วยนะครับ มีเรื่องของแต่งเครื่องบ้างบางคันก็แต่งเน้นการใช้งานเน้นภายนอกบางคันก็แต่งใส่ออปชั่นเครื่องยนต์นะครับ ตามภาษาของคนที่รักความแรงนะครับ แล้วก็แน่นอนครับช่อง Stop Bike ครับของเรากำลังเจาะรายละเอียดนะครับไปดูรายละเอียดก็ได้ในช่อง Stop Bike แล้วกันนะครับ ในเรื่องของรถแรงรถแต่งเนี่ยครับ แล้วก็ part อะไหล่ในการตกแต่งก็จะมีทั้งในส่วนของ Official นะครับที่ทำออกมาจำหน่ายแล้วก็จะมีในส่วนของสำนักแต่งต่างๆด้วยนะมีให้ดูกันหลายไอเดียครับนี่สาย touring อันนี้ก็น่าสนใจ สมัยนิยมก็ว่าได้นะครับสำหรับการบรรทุกสัมภาระ ไปเสพธรรมชาติด้วยการ กางเต็นท์ชมธรรมชาตินะครับมาดูไอเดียกันครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลในส่วนของสนามทดลองขับขี่นะครับของ All New Yamaha Nmax ทั้งรุ่น Standard แล้วก็ Techmax ในงาน โมโตจีพี สองพันยี่สิบห้า นะครับ